สวัสดีครับอาจารย์หมอยาแล้วก็ผู้ที่ชื่นชอบดูทุ่งครับผมหมอกฤษดูทุ่งนะครับ วันนี้ก็พาลูกน้อง สองหน่อนี้ครับ มาหาสมุนไพร แต่ว่าอันนี้มาสำรวจก่อนนะครับ ก็คือสมุนไพรดีนะครับ เป็นสมุนไพรอยู่ในกลุ่มสมุนไพรประธานที่จักริดเอาไปเข้าตำรับสมุนไพรดองดูทุ่งสูตรเตียงพังคุณจักริดนะครับนี่ อันนี้คือต้น กวางตุดแฉะนะครับ หรือว่ากวางหิงแฉะนะครับ หรือว่าต้น ต้นสังกรณีนะครับ ที่เราเรียกกัน ตามสรรพคุณของเขานะครับ ทั้งทั้งหมดนะครับ ใบดอกผลราก นะครับ เปลือก เอาไป ใช้ในการกระตุ้นกำหนัดและก็เรื่องความต้องการนะครับ โบราณว่าตื่นเช้ามาให้กินหนึ่งใบเคี้ยวกินหนึ่งใบ จะมีรสชาติมัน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 นะครับ จะช่วยให้เรากระปี้กระเป๋า เลือดลมไหลเวียนดี เมื่อเลือดลมไหลเวียนดีกระปี้กระเป๋าร่างกายมันก็ดีไปนะครับ ระบบ การทางเพศมันก็ดี อันนี้คือดอก ของเขานะครับนี่อันนี้มันหล่นแล้วนะครับนี่ สีสวยมากครับ นี่คือส่วนที่เป็น อะไรนะเมล็ดนะครับนี่ก็เป็นใบต้นมีรากอยู่ข้างล่างนะครับนี่ ต้มก็ได้ดองก็ได้ชงเป็นชาก็ได้นะครับบำรุงผู้ชายอย่างดีเลิศ ดีจริงๆนะครับนี่ แต่ว่าจักริดก็เอาไปไว้ในสมุนไพรดองดูทุ่ง คุณจักริดสูตรเตียงพังนะครับ ให้ทุกท่านได้ใช้ได้ทดลองดูครับผม มีเยอะครับ สมุนไพรดีครับผมอยู่ในป่าในโคกนี่แหละครับ ถ้าใครสนใจก็ลองค้นข้อมูลดูนะครับ สังกรณี กวางตุดแฉะนะครับผมนี่ กินได้หนึ่งใบ เคี้ยวกินเลยก็ได้ครับเนี่ยจะทำให้กระปี้กระเป๋า กวางกินกวางยังแฉะเลยครับ